มีอาการปวดที่บริเวณหน้าแข้งไหมหน้าแข้งด้านนอกแบบนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกับอาการข้อเท้าพลิกเลยนะปัญหามาจากกล้ามเนื้อ peroneus นะครับกดแนวกล้ามเนื้อเลยนะกดไล่เลยเนาะวิธียืดด้วยตัวเองนะครับเราก็จะใช้ผ้าแบบนี้ครับมาคล้องที่บริเวณเท้าแล้วก็ทำเคยเจอคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณหน้าแข้งไหมหน้าแข้งด้านนอกแบบนี้นะครับตรงบริเวณหน้าแข้งด้านนอกเป็นปัญหามาจากกล้ามเนื้อ peroneus นะครับบางเคสเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับอาการข้อเท้าพลิกเลยนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการตึงของกล้ามเนื้อตัวนี้กันครับกล้ามเนื้อตัวนี้ชื่อว่า peroneus brevis ครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการกระดกข้อเท้าและบิดข้อเท้าออกเวลาปวดมันจะคล้ายๆกับมีข้อเท้าพลิกเรื้อรังเลยนะแต่ว่ากล้ามเนื้อมัดนี้มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการทรงกำลังข้อเท้าด้วยนะครับมาดูกันนะ anatomy กล้ามเนื้อมัดนี้กล้ามเนื้อมัดนี้เราเรียกว่า peroneus brevis ครับทีนี้มาดูเรื่องของจุดเกาะมันก่อนนะจุดเกาะต้นจุดเกาะต้นนะจุดเกาะต้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่จากข้างบนนะครับจุดเกาะต้นแน่นอนนะครับงอเข่างอสะโพกขึ้นมาแบบนี้ให้ดูอย่างนี้ครับจุดเกาะต้นให้คลำหาตัวกระดูกที่เรียกว่า fibula fibula คือกระดูกหน้าแข้งตัวเล็กมันจะมีกระดูกหน้าแข้งตัวนี้มันมี2ชิ้นนะตัวหนึ่งเรียก tibia ตัวหนึ่งเรียก fibula นะครับเราจะจับยังไง fibula เราจับหัวของ fibula โดยการจับตรงนี้นะแล้วก็คลำจะเห็นเป็นหัวเป็นก้อนเนาะนะครับแล้วตรงปลายก็คือตะตุ่มนะฮะตัวตะตุ่มนะเราลากเส้นสมมุติลงมาแล้วก็แบ่งออกเป็น3ส่วนนะดูออกไหมเนี่ย1ส่วน2ส่วน3ส่วนนะเขาบอกว่ากล้ามเนื้อ peroneus ส่วนใหญ่เฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่2ใน3นะก็คือเนี่ยฮะ2นะฮะ2ใน3ส่วนนะครับก็คือจากนี้ย้อนลงมานี่แล้วก็จะอ้อมใต้ ตะตุ่มใต้ตัว fibula นี่แหละเรามาจับที่ ตัวกระดูกนิ้วเท้านิ้วก้อยตัวสุดท้ายตัวที่5นะครับทีนี้ action ของ muscle action ของ muscle นะกระดกข้อเท้าขึ้นแบบนี้แล้วบิดขาออกอย่างนี้ดังนั้นถ้ากล้ามเนื้อมันนี้มันขาดนะมันก็มีโอกาสทำให้เกิดอะไรครับเกิดเดี๋ยวนี้ครับบิดขาอย่างเงี้ย หลุดได้ง่ายหรือว่าข้อเท้าพลิกได้บ่อยๆนะหรือคนที่มีอาการตึงปวดก็จะตึงปวดร้าวลงมาที่บริเวณตะตุ่มตรงนี้แหละนะใครมีอาการพวกนี้กด1ด้วยนะหรือว่าคอมเมนต์ไว้หน่อยจะได้รู้นะโอเคมาดูกันครับทีนี้ แน่นอน soft tissue release นะ ก่อนจะ soft tissue release มา test กันก่อนดีไหมเราอยากรู้ไหมว่า muscle มัดนี้มันเจ็บไหมมันมีปัญหาไหมวิธีการเนาะให้คนไข้อยู่ท่าเดิม นะครับเหยียดเข่าตรงแบบนี้กระดกข้อเท้าบิดขา เราก็แค่ออกแรงต้านสู้คนไข้เนาะนะฮะอ่ะ คนไข้ทำ action ของ muscle ครับกระดกข้อเท้าขึ้นบิดขาออกไปอย่างนี้ นะฮะบิดข้อเท้าออกอย่างนี้เราก็ทำหน้าที่เกาะกดเท้าลงแล้วหมุนขาเข้ามาข้างในอย่างนี้หมุนฝ่าเท้าเข้ามาข้างในดูนะปล่อยนะแล้วก็ถีบลงแล้วบิดอย่างนี้นะครับเราจะออกแรงแบบนี้สู้กับคนไข้นะแต่ถ้าเราออกแรงต้านปุ๊บคนไข้เจ็บร้าวตรงอาการชัดขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าปัญหากล้ามเนื้อมัดนี้แหละนะอ่ะคนไข้ให้ทำ action ไว้เราก็ passive เขาก่อนนะทำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วค้างไว้นะครับอย่าให้ดึงลงนะสู้แรงกันแบบนี้ แล้วก็ดึงลงนะครับถ้าคนไข้แบบเจ็บแป๊บขึ้นมาตรงนี้เราสงสัยได้ว่า muscle เขามีปัญหาถ้ามันอ่อนแรงเลยแสดงว่ามันฉีกเยอะเนาะโอเคเวลานวดเนาะก็ในท่าตะแคงก็จะง่ายนะครับแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมัน relax ที่สุดนะครับยังไม่ต้องไป stretch ไปยืดเขามากเนาะแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มแรงดันแรงกดก็กดเข้าไปแล้วพร้อมกับการยืดกล้ามเนื้อด้วยกดด้วยมันจะตึงมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มต้นเอาแค่นี้ก่อนทีนี้เวลานวดเราควรจะต้องยืนอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันบังกล้องใช่ไหม เราก็อย่างนี้นะครับ กดแนวกล้ามเนื้อเลยนะกดไล่เลยเนาะถ้าใช้มืออุ้งมือได้ก็ใช้นะครับคนไข้ตัวใหญ่แต่ถ้าตัวเล็กๆก็ใช้นิ้วมือก็ได้ส่วนของขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใช้นิ้วมือก็เพียงพอแล้วแต่ว่าถ้าเราแบบคนไข้ตัวใหญ่มากนะคนโดนนวดตัวใหญ่มากเราก็ มือเลยนะแล้วเรายิ่งตัวเล็กก็ใช้อุ้งมือ นะครับแล้วก็ save แรงเราด้วยนะครับ แล้วเวลาพอเราเจอจุดที่เป็นก้อนเป็นอะไรเราก็ค่อยใช้นิ้วมือเคลียร์อีกทีหนึ่งมันก็จะ แน่นขึ้นมันจะเน้นขึ้นมันจะตรงจุดมากขึ้นเนาะโอเคนะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับคนที่มีปัญหาข้อเท้าพลิกบ่อยๆอ่ะหรือว่าปวดข้อเท้าน่ะมัดโซ่มัดนี้แหละลองดูจริงๆมันจะมีอีก ไล่กันก็เป็นตัวไม่ใช่ตัว brevis จะเป็นตัวเรียกว่า longus ตัวนี้จะยาวลงไปอีกหน่อยแต่ลายกล้ามเนื้อเดียวกันนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้อีกชื่อมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า fibula นะครับ fibularis นะแต่ อีกแบบเขาจะเรียกว่า peroneus นะก็จะใช้เป็น peroneus แทนเผื่อไป search หาไม่เจอ นะครับ จริงๆกล้ามเนื้อแถวข้อเท้าก็สำคัญในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีอาการตึงปวดข้อเท้าบ่อยๆหรือว่าความแข็งแรงของข้อเท้าไม่มี เนาะการนวดการยืดก็สำคัญทำให้ได้แต่ว่าถ้ามันเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วอาการตึงปวดลดลงแล้ว ที่สำคัญก็คือเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้องแนะนำให้คนไข้ออกกำลังกายข้อเท้าอ่ะให้มันแข็งแรงขึ้นไม่งั้นมันก็จะพลิกอยู่เรื่อยๆเพราะเรานวดอย่างเดียวกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงขึ้นมาเนาะ นวดยืดอย่างเดียวไม่แข็งแรงนะครับต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงด้วย ใครอยากรู้ คอมเมนต์ไว้ว่าอยากรู้เดี๋ยวจะมาสอนนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าสอนแล้วจะมีคนดูไหมเรื่องวิธีการ training ข้อเท้าพวกนี้ อ่ะไล่ 3-5 รอบนะครับไล่ 3-5 รอบลองเอาไปใช้ดูนะใครเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันโดนไหมกล้ามเนื้อพวกนี้มีปัญหาไหมนะหรือถ้าเจอกล้ามเนื้อมัดไหนก็แชร์กันเข้ามาได้จะได้รู้ด้วยว่าอ๋อมีกล้ามเนื้ออื่น นะครับ แถวแถวเนี้ยจริงๆถามว่าต้องนวดไหมไม่ต้องเพราะว่าอะไรมันไม่ใช่กล้ามเนื้อไงเรานวดเอ็นไม่ได้เนาะเอ็นมันมีแต่จัดกระดูกอะดังนั้นเราจะจัดได้อยู่แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปนวดถ้านวดเราเน้น muscle fiber เนาะอย่าลืมนะครับ โอเคถ้าครบแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการยืดกล้ามเนื้อกันเลย ทีนี้มาดูวิธีการยืดกล้ามเนื้อให้คนไข้ก่อนเนาะผมสอนให้คนไข้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้คนไข้เขายืดด้วยตัวเองนะครับวิธีการครับให้เรานะ มาดูที่ action กล้ามเนื้อก่อนจำง่ายๆจะได้ไม่ต้องจำยากสำหรับ peroneus brevis ตัวนี้นะครับวิธีการเนาะกล้ามเนื้อตัวนี้ทำยังไงครับมันกระดกข้อเท้าขึ้นพร้อมกับบิดขาออกอย่างนี้บิดนิ้วก้อยออกไปข้างนอกอย่างนี้ดังนั้นวิธีการทำสวนกันเลยครับถีบปลายเท้าลงแล้วก็บิดขามาข้างในแบบนี้นิ้วก้อยบิดเข้าในแค่นี้นะครับแล้วถ้าเราจะยืดให้กล้ามเนื้อตึงเราลองคลำดูว่ามันตึงไหมถ้ามันตึงใช้ได้นะครับเราก็ยืดค้างไว้20วินาที3รอบนะครับ 3-5 รอบแบบนี้ ในกรณีที่กล้ามเนื้อรู้สึกมันไม่ค่อยตึงเลยมันยังรู้สึกแบบ ธรรมดาอยู่เราเพิ่มความตึงนะครับก็ยกขาสูงขึ้นบิดเข้าในให้มากขึ้นหุบสะโพกเข้ามานะครับใช้มือนะจับที่นิ้วก้อยอีกมือนึงจับที่บริเวณเข่าแล้วก็ยืดออกจากกันออกแรงที่บริเวณข้อเท้านะครับบิดประมาณนี้เนาะ จับดีๆนะจับ firm ๆแบบนี้หน่อยนะ แบบนี้แล้วก็ผ่อน แค่นี้ นี่ก็ตึงแล้วนะครับ สำหรับวิธียืดด้วยตัวเองนะครับเราก็จะใช้ผ้าแบบนี้ครับมาคล้องที่บริเวณเท้าแล้วก็ทำ action แบบที่เราทำท่ายืดให้คนไข้เนาะลองดูเอาผ้านะคล้องนี่เทคนิคในการคล้องผ้าเนาะวางลงไปนะครับปกติเราคล้องเราจะดึงตรงๆใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับเราถีบปลายเท้าลงนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงผ้าทางด้านในฝั่งซ้ายมือของเขาเนี่ยดึงมันจะบิดข้อเท้ามันจะบิดอย่างนี้เลยนะครับพอมันบิดแล้วกล้ามเนื้อตรงนี้จะตึงนะครับแต่จะตึงระดับหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าเท้ามัน ไม่ได้ถีบลงเยอะเท่าไหร่นะครับลองใช้แบบนี้ก่อนถ้ามันตึงก็ใช้ได้นะครับทำ20 วินาที3เซตนะครับแล้วก็ผ่อน ผ่อนแล้วก็ดึงปล่อยกลับมา ผ่อนสิผ่อนครับ แล้วก็ปล่อย แบบนี้นะครับกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะตึง เราคลำที่ตรงกล้ามเนื้อดูนะว่ามันตึงมากไหม พยายามบิดขาเข้าไปข้างในคว่ำขาลงข้างในใช่ แบบนี้นะครับมันก็จะตึงมากขึ้น แบบนี้นะครับอาจจะออกแรงช่วยก็จับตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไปเท่านั้นเอง โอเคเนาะ ทีนี้จะมีอีกท่าหนึ่งในกรณีที่อยากให้ข้อเท้ามันตกลงมากขึ้น drop ลงมากขึ้นนะครับมาดูนะทีนี้ถ้าอยากให้มันตึงมากขึ้นโดยใช้น้ำหนักตัวทิ้งลงมาเลยนะวิธีการก็ให้คนไข้นะยืนใกล้ๆกับเก้าอี้หรือโต๊ะนะครับมือนึงจับเก้าอี้ขาข้างที่เราต้องการยืดนะมาข้างหลังในลักษณะนี้ครับบิดข้อเท้าลงหมุนขาเข้าเนาะ ข้อเท้าก็จะกระดกลงแล้วใช่ไหมแล้วก็หมุนเข้าไปข้างในด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยมันจะถูกยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ออกมาชัดเจนมากนะครับประมาณนี้นะ peroneus ก็จะยืดประมาณนี้นะถ้าอยากให้น้ำหนักมันเยอะขึ้นเราก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงมาก็จะตึงมากขึ้นนะครับเอาเท่าที่ได้เนาะมันจะรู้สึกเจ็บมากบางทีเป็นตะคริวเลยนะถ้าใครไม่เคยยืดทำเบาๆทำ 3-5 เซตเช้ากับเย็นนะครับถ้ามันตึงมากก็เพิ่มตอนกลางวันด้วยแน่นอนการบาดเจ็บมันจะมีหลายจุดนะจริงๆแล้วต้องระมัดระวังต้องเช็คดีๆนะครับบางทีมันอาจจะมีข้อเท้าอักเสบมีข้อมันฉีกด้วยดังนั้นการจะมา rehab ท่าต่างๆเนี่ยต้องเอาเท่าที่ได้หรือการจะมาทำกายภาพบำบัดพวกนี้ควรจะต้องทำเท่าที่ไหวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการออกกำลังกายแล้วก็การนวดคลายกล้ามเนื้อทำ soft tissue release สำหรับ peroneus brevis นะใครอยากให้เราสอนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัดไหนก็แนะนำกันเข้ามานะครับหรือว่าสอนเทคนิคอะไรแนะนำเข้ามาในเคล็ดลับลดปวดได้มีโอกาสจะหาคอนเทนต์แบบนี้มาให้เยอะๆอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งพวกเราด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ